อยู่บางลางจังหวัดยะลาค่ะ
จอดกันบนสะพานถ่ายรูปกันเต็มเลย
ป้านี่แหละที่ว่าเราจัดงานทุกปีไม่เคยพลาดสักปี
สวัสดีค่ะ
นี่แหละนี่แหละนั่งคุยกับ
นะน้องเว้ย
กม39ค่ะ
กม39เบตง
เบตงอายเวงค่ะ
ยะลาอัยเวง
อยู่ที่บ่อน้ำร้อนเบตงแล้วค่ะ ให้ตังค์อย่างเดียวห้องน้ำอยู่นี่นะซื้อไข่ตรงนู้นนะ
เพื่อชี้หน่อย
ร้อนเบตงจังหวัดยะลาแล้วค่ะ อันนี้เป็นบ่อแม่ น้ำก็จะไหล ลงมา
ถึง
เพื่อให้ชาวบ้านอาบอุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยว
45นะ
45
ไม่มาก
100 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เนี่ยคนตาย
อีก 50 เมตร เมื่อถึง
รีบเดี๋ยวรีบ เดี๋ยวเดินข้ามไป
ที่เราก็มาทางนั้นไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
ฮะทำไมเราไม่
เออ ต้องจอดรถแถวนี้ อ๋อต้องจอดรถแถวนี้เราไม่เดิน ไปไม่ได้
ทางนู้นมาจากมาเล
ใช่
เนี่ยรถไทยคนนี้ เนี่ย นี่ก็ไปของ ตรงไหน
มาเลเซีย นี่ไง
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่แผ่นดินมาเลเซีย
นี่เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวประเทศไทย
เราจะเดินกลับไปไทยแลนด์
นั่นไงเดินไปที่ เราเดินไปที่ เนี่ยเดินมาถึงประเทศไทยแล้ว
ถึงมา ประเทศไทยแล้วอำเภอเบตง อำเภอเบตง ประเทศไทย